ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินนะครับมีแต่ใส่บิ๊กเบิ้มนะครับมา มาเบิ้งนะครับว่ามีอย่างแน่นะครับมื้อนี้ มันจะให้ในกล่องหนึ่งจะให้มาสิบสองนัดเนาะ ว้าสวยงามมากๆพี่น้อง อืด โอ้ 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 กราบสวัสดีครับพี่รักแฟนประแทพี่น้อง เอฟ ซี ที่ลี่ดาวอังคารนะครับมื้อนี้นะครับใกล้จะฮอดช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารเฮาก็ได้ไปจัดพลุนะครับนี่นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินนะครับมีแต่ใส่บิ๊กเบิ้มนะครับมา มาเบิ้งนะครับว่ามีอย่างแน่นะครับมื้อนี้ นี่ นี่และโตท็อปๆนะครับมาเบิ้งนะครับว่ามันจะสวยงามและอลังการส่ำใดนะครับมื้อนี้นะครับ ไป อ่าเดี๋ยวรอให้มันค่ำกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเบิ่งแสงสวยๆนำกันนะครับสำหรับพลุนะครับปีใหม่เขาดาวนะครับผมจากร้านอองไฟเวิร์กนะครับหรือว่า โอ เอ็น จี Firework นะครับผมช่องทางการติดต่อเพิ่นนะครับเดี๋ยวทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับแต่ว่านะครับผู้ใดนะครับอาจจะมีทั้ง Facebook นะครับผม โอ เอ็น จี Firework แล้วก็เว็บไซต์ โอ เอ็น จี Firework แล้วก็ช่อง TikTok นะครับ โอ เอ็น จี Firework หรือว่าผู้ใดนะครับบ่รู้จักช่องทางออนไลน์นะครับก็สามารถโทรสั่งซื้อเพิ่นได้คือกันนะครับ สำหรับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม หก หก เจ็ด ศูนย์ เก้า นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม หก หก เจ็ด ศูนย์ เก้า นะครับหรือผู้ใดเล่นไลน์นะครับก็สามารถ add ไลน์เบอร์นี้ไปได้เลยนะครับเป็นร้านที่สั่งตรงจากโรงงานเลยนะครับ โอ เอ็น จี Firework นะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับไปจัดมาเล่นนะครับเข้าดาวปีใหม่ก็ไปจัดมาเล่นกันได้เดี๋ยวมื้อนี้นะครับมาเบิ่งตัวอย่างนะครับทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารจะจุดให้เบิ่งก่อนนะครับนี่ทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารเฮาก็ได้ไปจัดบ้างคือกันนะครับสำหรับพลุนะครับสวยงามมากๆเลยมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่มีอยู่สี่ชิ้นนำกันสี่ชนิดด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะสวยงามแค่ไหนครับเดี๋ยวรอให้มันค่ำกว่านี้ก่อนนิดนึงให้มันค่ำกว่านี้ก่อนจักหน่อยนะครับเดี๋ยวห้องไปเบิ่งนำกันครับ ครับพี่น้องครับก็มาหอดย่างมันแรงแล้วนะครับนี่นะครับพลุที่ว่า เฮาเบิ่งกันไปบางเว้นนะครับก็สิมีประมาณนี้เดี๋ยวสิมาจุดเริ่มจากตัวนี้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับบ่รู้ว่าเป็นอีหยังนะครับเป็นแบบจรวดเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับอันนี้อันแรกนะครับว่าจะเป็นจังได อ่านี่นะครับอันแรก เอามาเบิ่งนะครับพี่น้องครับว่ามันจะเป็นจังไดนะครับสำหรับ พลุตัวแรกของเรานะครับวันนี้จะมีสี่ตัวนะครับต้อนรับเทศกาลปีใหม่นะครับผมอ่ะเบิ่งนำกันนะครับว่าจะเป็นจังได เอาเลย โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้มาท่านมาดูนะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับผม อ่านะครับหมดแล้วนะครับสำหรับพลุชุดแรกนะครับผมเป็นเหมือนบังหวีดนะครับแต่ว่านี่เขาจะ
ห้าสิบ
มันจะไล่ขึ้นทีละลูกเลยน่าจะร้อยนัดได้นี่
นั่น
แม่น
เออหนึ่งร้อยนัดนะครับนี่ สุดยอดนะครับเป็นคล้ายๆบังหวีดนะครับพี่น้องสำหรับพลุชุดแรกผ่านไป นะครับอ่ะ มาเบิ้งอันที่สองนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะนะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ้งพลุอันที่สองนะครับผมชุดที่สองนี่ นะครับผม นี่จากร้าน โอ เอ็น จี Firework นะครับผม โอ เอ็น จี Firework นะครับ พลุอันที่สองเรานะครับตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนในระหว่างช่วงการติดตั้งอยู่นะครับอยู่ในช่วงของการติดตั้งนี่ ใส่กล่องหนึ่งมันจะเป็นยังไงเอามาเบิ่งกัน เดี๋ยวเบิ่งนะครับว่า นี่นะครับหนึ่งกล่องมันจะเป็นแบบนี้ นี่
หนึ่งกล่องจะมียี่สิบหน่วย
เออ <laughs> จะมียี่สิบหน่วยหรือยี่สิบนัดนะครับนี่
บ่วะ
เอาเอาออกกันนะตั้งนัด เบิ่งนี่นะครับ
เออประมาณสิบสอง
จะเป็นแบบนี้เลย
สิบสองหน่วย
ยี่สิบสองนัดเนาะเขาจะจุดทีละนัดเขาจะเอา
หนึ่งโล
ลูกพลุอยู่ในนี่นะครับนี่ ใส่ลงไป ในนี่เอ้ ขวดโลนี่นะครับ
จุดบนไหนบัว
มาเบิ่งนะครับว่ามันจะเป็นจังได อ่ะเบิ่งน้ำกันนะครับ
จุดได้ประหยัดจุดเด้อ
พลุ เซตที่สองนะครับ เออเอาเอาเลยจุดเลย อ่ะดูนะครับ อู้ นี่นะครับจะเป็นประมาณนี้เอาเปิดไฟเปิดไฟ
บ่ได้ใส่แห้งดันวะเฮียบัว ต้องมันต้องถอดออกแล้วถอดถอด
มาเบิ่งนัดที่สองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับไปเรื่อยๆ มันจะให้ในกล่องหนึ่งจะให้มาสิบสองนัดเนาะ สิบสองนัดโหลหนึ่งพอดี อ่ะ
สั่น
ยัดลงไป เอายัดยัดยัด อ่ะปิด อืมโอ้ สวยงามนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งอันต่อไปนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับ อ่ะ สองนัดแล้วไป อู้ นี่ นี่นะครับไปพอแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ผู้ชุดต่อไปนะครับว่าจะเป็นจังไหนนะครับ อ่านี่ต่อไปจะเป็นแฮปปี้รวมดาวนะครับผม แฮปปี้รวมดาวนะครับ
ก็ได้บอก
ไปเอาไปเลย
ติดตั้งเยอะดอกบอกเลยไม่เจอพูดเนาะ
มาวางวางวาง
โอ้อันนี้ดีกว่าตั้งในหลายมุม
นี่นะครับจะเป็นแฮปปี้รวมดาวนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ้ง
เอ้าที่นู่นนี่เสียวะ
อืม
นี่นี่บ่
เออนั่นละ เห็นไป
มันอยู่คนละฝั่งกับข่อยอยู่น้องมัน
ไป อ่าไปถอยเอา มาดูนะครับ โอ้ โอ้ ว้าสวยงามมากๆพี่น้อง อืด โอ้ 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 สุดยอดนะครับผม แน่นอนแน่นอนแน่นอนมากๆเลยนะครับผม สวยงามนะครับสำหรับแฮปปี้รวมดาวนะครับ นี่นะครับเหมาะสำหรับเทศกาลเข้าดาวปีใหม่นะครับพี่น้องอยากได้จัดไปเลยนะครับ โอ เอ็น จี Firework นะครับมีเฟซมีเพจ Facebook นะครับแล้วก็เว็บไซต์นะครับแล้วก็ TikTok นะครับ โอ เอ็น จี Firework เดี๋ยวเข้าขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับผมช่องทางการสั่งซื้อนะครับนี่นะครับผมประมาณนี้ นะครับสำหรับ โอ เอ็น จี Firework เดี๋ยวเรามาเบิ่งผู้อันถัดไปนะครับว่าจะเป็นจังไหนนะครับ อ่ะ นี่ ตัวนี้จะเป็นผู้ใหญ่นะครับ นี่พลุบอกขนาดใหญ่เลยนะครับบอกใหญ่เลยนะครับนี่
ปอมัน
เอา
โอ
เอาคือว่ามาบ่ฮู้จักเนาะ
้อ้าวยินดีต้อนรับช่างปอนะครับเอามาตอนไหนนี่
เออ เออ อันนี้คืออันนี้เขา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มีเซอร์ไพรส์นะครับมื้อนี้นะครับ มาโดยไม่ได้นัดหมาย
บ่ฮู้จักว่ามาเนาะ
อ่านี่นี่ส่องไฟไปนะนี่นะครับช่างปอ
โอ้ ทำไมเขาเปลี่ยนทรงผมเนี่ย
นี่นะครับพี่น้องว่าน่ะไม่ได้เห็นหน้าตาโดนนะครับนี่นะครับช่างปอนะครับกลับมาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้ช่างปอจุดเนาะ
เออ
นี่บางนี่
มัดดีๆเด้อ
อ่ะไป
มาหอดได้เสื้อไผ่เลยเว้ย
เออ
ของไงพอ
โอ้โหมาก็โทรมาเกิดมาตะเวนเลย
นี่แหม นี่แหมไปยิงหนูนำกันทุกมื้อแหม
เอาเนี่ย
อ๋อ
บ่ถามดิเจ้าอยู่ไส
เอาไปถามเดี๋ยวพอนะ
เอา
อ่ะไป อันนี้จะเป็นพลุใหญ่นะครับพลุจีนสามนิ้ว พอแล้วนะครับ ปิดเลยปิดปิดไฟนะ อู้ อู้ สวยงามนะครับ โอ
เดียวบ่
้ นัดเดียว
เอาเดียว
สุดยอดนะครับ ท่านท่านมโนเหมือนกันนี่
มาไปสาม
ท่านมโนนี่เหมือนกันนี่พี่น้องครับ
แม่นจะตีนัดเดียว
โอ้ใหญ่มาก
เดี๋ยว ว่ามันดังไงนี่ดังแห้งนี่มัน
ๆนี่
แต่ไปตั้ง
นะครับผมสำหรับผู้จีนสามนิ้ว
บุญกฐินรุ่นนี้แล้วพอดี
โอ้
เอารุ่นหกนิ้วเลย
สุดยอดนะครับผม
แล้วทอสิบด้วย
แน่นอนครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ อ่ะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็สำนี้แหละครับพี่น้องครับพลุนะครับปีใหม่นะครับเทศกาลเข้าดาวนะครับทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารเท่ากับจัดไม่พี่น้องเบิ้งแล้วนะครับ อ่านะครับสำหรับพี่น้องนะครับอยากได้พลุแบบนี้นะครับในเทศกาลปีใหม่เข้าดาวอยากไปจุดเล่นแบบทีมงานที่ลี่ดาวอังคารเท่านะครับก็สามารถนะครับสั่งซื้อได้นะครับอยู่ที่พิกัดนะครับเดี๋ยวทีมงานที่ลี่ดาวอังคารขึ้นไว้ให้นะครับก็คือร้าน โอ เอ็น จี Firework นะครับมีทั้ง Facebook เว็บไซต์แล้วก็ TikTok นะครับ โอ เอ็น จี Firework นะครับหรือว่าผู้ใดนะครับบ่เล่นช่องทางออนไลน์เลยนะครับบ่มี Facebook บ่มีอ่า TikTok บ่เข้าเว็บไซต์บ่เป็นนะครับก็สามารถนะครับโทรสั่งซื้อนำเพิ่นได้นะครับอยู่ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม หก หก เจ็ด ศูนย์ เก้า นะครับอยู่ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ สอง สาม หก หก เจ็ด ศูนย์ เก้า นะครับหรือว่าผู้ใดเล่นไลน์นะครับก็สามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับเข้าไปสั่งซื้อนำเพิ่นได้เด้อครับผมสำหรับพลุนะครับมีทั้งพลุดอกไม้ไฟแล้วก็ประทัดทุกชนิดนะครับที่ร้าน โอ เอ็น จี Firework นะครับเป็นสินค้ามาตรฐานนะครับการจัดส่งนี่สุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวผมสิขึ้นภาพการจัดส่งเพิ่นให้เบิ่งเพิ่นแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ ทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารเท่ากับใส่บริการร้านนี้ประจำนะครับสำหรับการจุดพลุนะครับ ก็คือ โอ เอ็น จี Firework นะครับผมไปอุดหนุนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับพบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับอาสางปอหายไปใส่มากครับ
โอ้ยไปเรียนครับผม
อ่าสางปอไปเรียนนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้มา
แม่นครับผม
ได้มาพร้อมทรงผมใหม่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ต่อไปนี้สิได้เห็นบ่
น่าจะ
ในคลิปต่อๆไปเออในคลิปต่อๆไปก็
นิดหน่อยครับ นิดหน่อยนิดหน่อย
น่าจะได้เห็นอยู่นะครับสางปอก็กลับมานะครับร่วมทีมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เรียนฮอดไซแล้วครับตอนนี้
ปวช ปีสามครับ
เออปวชปีสามนะครับ ทางทีมงานเฮาบ่ทีมการศึกษานะครับจะค้นเลยนะครับอ่าอ่านะครับพอกันคลิปหน้าครับเอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณและสวัสดีคร
ครัับ
บบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังเดี๋ยวยัง
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึง อ๋อนี่ยังดูไม่บ่ อ้าวเออแม่นอ้าว
เดี๋ยวฟังเอาลงเลย
ลูกความยังลูกพี่
เออเอาเลย
ไม่ต้องแย่หรอกว่า
อย่าลมกับพ่อ
โอ้